Gee Star.
แนท เกศริน โพสต์แซ่บในวันครูแห่งชาติ แคปชั่นตั้งคำถามถึงแฟนๆ สมกับเป็นเซ็กซี่ควีนเมืองไทยจริงๆ แนท เกศริน ชัยเฉลิมพล หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อน้องแนท และเรียกว่าเทศกาลไหนน้องแนทก็อินเทรนด์มีคอนเทนต์มาให้คนสนุกไปด้วย โดยล่าสุดแนท เกศรินได้โพสต์ภาพแซ่บตั้งคำถามกับแฟนๆในวันครูแห่งชาติกับแคปชั่นเด็ดๆว่า วันนี้วันครู ครูคนแรกของเราใครกันนะ แนท เกศรินใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเปิดอกเซ็กซี่เบาๆ ใส่คู่กับกระโปรงสั้นสีดำ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลย พร้อมกับคอมเมนต์ถึงคุณครูคนแรกกันยกใหญ่ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้ แอดมินจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย